สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา pick a deck pick a card กันเลย กับในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้น ในใจเขาอยากเป็นแฟนกับเราไหมเขาคนนั้นน่ะ จะเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณปรารถนาอยากให้ เขามีความรู้สึกหรืออยากรู้ความรู้สึกว่าเขาอยากได้เราเป็นแฟนหรือเปล่าอ่ะมาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าค่ะกองแรกนะคะมองตาชอบคำนี้ไหม กองที่2จับมือค่ะ กองที่3ส่งยิ้มกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าน้องๆมีด้วยกัน3กองนะคะโดยใช้คำที่เป็นคำสวยงามน่ารักแบบนี้1มองตา2จับมือ3ส่งยิ้ม ชอบกองไหนเลือกกองนั้นตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาให้ได้นึกถึงเขาให้เต็มที่เอ่ยชื่อเขานะคะแล้วก็เอ่ยชื่อเราเนาะแล้วก็บอกว่าดวงของเรานั้นนะคะผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นในใจของเขาอยากเป็นแฟนกับเราไหมในใจของเขาอยากเป็นแฟนกับเราไหมอ่ะเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าเลือกคำว่ามองตาจับมือส่งยิ้มหมอวาดให้เวลา5วินาทีจ้าเชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าเนอะนะคะใครยังเลือกไม่เสร็จพักเอาไว้เดี๋ยวเรามาเพลเล่นต่อได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กองมองตากันก่อนจับมือกับส่งยิ้มรอสักครู่นะจ๊ะ pick เกมเขาเรียกว่า pick a deck pick a card ในหัวข้อนี้นะคะบอกไว้ก่อนนะคะเป็นการ general reading นะคะเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดไม่ได้ใช้เวลาเกิดลัคนาราศีใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นภาพรวมคุณมีหน้าที่ทำสมาธิรวบรวมและเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าหมอว่าทำหน้าที่ในการสื่อสารในการพยากรณ์ในโลกแห่งเขาเรียกว่าโลกแห่งการพยากรณ์นะดังนั้นคลิปนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้หรือเกิดเพียงบางส่วนบางช่วงบางตอนในช่วงชีวิตที่เรากำลังพยากรณ์อยู่นี้เนาะเปิดใจกว้างๆนะคะทำใจสบายๆค่ะกองมองตาว่าอย่างไรในหัวข้อที่ว่า คนคนนี้ในใจเขาอยากเป็นแฟนกับเราไหมจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหดูเหมือนเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะดูเหมือนเขาแบบ เขาเรียกว่าเป็นคนพูดน้อยดูเหมือนเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักเราจึงอยากรู้ว่ามันยิ่งมีเสน่ห์มันท้าทายคุณเหลือเกินดูเขาเงียบขรึมจังเลยดูเขามีโลกส่วนตัวจังเลยดูเขาเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆเอ๊เรามันก็ดันชอบของยากเราดันชอบลักษณะแบบนี้ซะด้วยสิแล้วเราอยากรู้ว่าในใจของเขาอยากมีเราเป็นแฟนไหมถ้าเราจะไปตะแง้วตะแง้วอยู่ข้างตัวข้างใจหรือว่าไปพูดคุยหยอกล้อกับเขานะคะจริงๆแล้วดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ พบเจอกับเขาคนนี้จะด้วยเหตุและผลอะไรก็ตามแต่มันจะมีเรื่องของการเกี่ยวเนื่องกันมาจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะการติดต่อประสานงานการพูดคุยนะคะมีเรื่องของการ ต้องติดต่อกันนะคะมันจะง่ายแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ง่ายณเวลานี้ถ้าถามว่ากองมองตาหมอว่าจะเรียกน้องๆทุกคนว่ากลุ่มน้องมองตานะคะในกลุ่มมองตาเนี่ยถ้าคุณเลือกกองนี้จริงๆแล้วเขานิ่งมากๆและเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องพิเศษกับคุณมากนักนะคะเพราะตัวเขาค่อนข้างนิ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้คิดเกินเลยเลยเถิดกับคุณมากมากไปกว่าการติดต่อประสานงานในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการที่ปรึกษาหรือการแนะนำมากกว่าถ้าคุณเป็นนักศึกษาแล้วเขาคุณหลงรักรุ่นพี่คนนึงพี่เขาก็จะมองว่าเราเป็นน้องคนหนึ่งที่พี่เขาสามารถช่วยในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้นะคะหรือว่าถ้าเราไปทำงานในองค์กรออฟฟิศนะคะและเราประทับใจหรือว่าเรารู้สึกพิเศษกับคนคนนั้นนะคะเขาก็จะเป็นในเชิงแนะนำนะคะหรือว่าพูดคุยให้คำปรึกษาซะมากกว่าแต่ถ้าคุณถามว่า ในใจของเขาอยากให้เราเป็นอยากเขาเรียกว่าอยากเป็นแฟนกับเราไหมพี่หมอวาดมองว่าเขานิ่งมากๆนะคะนิ่งมากๆเลยเราจะเข้าไปสุ่ม4สุ่ม5สุ่ม8ไม่ได้นะคะดีไม่ดีอาจจะถูกปฏิเสธด้วยเหตุและผลของความเป็นความนิ่งของเขาความเป็นผู้ใหญ่ของเขาถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาอาจจะคุยลึกกับคุณดูเขาดูเท่ดูสมบูรณ์แบบในเรื่องของการงานหรือพูดคุยกับคุณด้วยท่าทีที่เป็นมิตรที่ดีหรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีเขาก็มองคุณเป็นพี่เป็นน้องนะคะยังไม่ได้มองขั้นลึกซึ้งถึงคำว่าเป็นชู้สาวแต่มันมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวพันกัน The World นะคะ The Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตามันนำพาให้คุณมามีความรู้สึกที่พิเศษต่อกันนะคะ ทีนี้แต่ถ้าคุณอยากให้เขาเนี่ย คิดกับคุณนะคุณจะต้องเขาเรียกว่า คุณจะต้องเป็นคนที่มีเหตุมีผล คุณจะต้องเป็นผู้ใหญ่เพราะเขาชอบความเป็นผู้ใหญ่เขาชอบคนที่มีเหตุมีผลมีมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่ไม่งอแงไม่ง้องแงงไม่งี่เง่า เขาเป็นเพราะว่าเขาเป็นได้เขาได้ไพ่ไฮโลแฟนต์เลยนะคะแล้วเขาบวกกับไพ่6เหรียญเนี่ยคือเขาอาจจะมีปูมหลังในเรื่องของความรักครั้งเก่าที่อาจจะไม่ได้สมหวังหรือความรักครั้งเก่าของเขาเนี่ยยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่นะคะแต่ไม่ได้พัฒนาเป็นความสัมพันธ์แล้วทีนี้เราจะเข้าไปณตรงนั้นหรือเข้าไปแทนที่ตรงนั้นคือเรารู้สึกดีกับเขาอะเวลาที่เราได้พูดคุยกับเขาเนี่ยหมอวาดมองว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณนะคะและไพ่ใบนี้ก็บอกว่าโอ้โหไพ่ฤาษีปิดปากประตูปิดถ้ำเลยค่ะนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มีเจตนาคิดชู้สาวกับคุณเลยแม้แต่น้อยดังนั้นถ้าคุณถามว่าใจเขาอยากมีเราเป็นแฟนไหมคงไม่ในเวลานี้แต่หมอวาดมองว่ามันก็เป็นความสุขที่ดีนะคะเพราะว่า มันคุณอะพอคุยกันในเรื่องของการงานได้มันค่อนข้างดีหรือให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาได้แต่ถ้าพูดถึงความรักเขาคนนี้จริงๆแล้วยังไม่ได้เปิดใจให้กับความรักมากนักและไม่ได้มองว่าจะต้องมีความรักตอนนี้หรือไม่ได้มองว่าคุณคือคนพิเศษแต่มองว่าเขาช่วยเหลือได้เป็นให้คำแนะนำได้เป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เป็นน้องที่ดีได้ซะมากกว่านะคะแฮงแมนนะคะเขายังคงมีอดีตและความทรงจำของเขาน่ะยังคงคาบเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอยู่บางทีเขาอาจจะยังคาราคาซังในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือคนรักเก่ายังพูดคุยกันอยู่แต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจในพร้อมที่จะมีใครจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณพิเศษมีแต่คุณคิดไปเองเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ในเรื่องของว่าแล้วมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนล่ะคะหมอวาดจุดเทียนจุดแสงไฟปัญญาให้หนูหน่อยว่า ถ้าหนูจะทำยังไงมันจะมีโอกาสลุ้นไหมที่หนูจะก้าวเข้าไปนั่งในใจของเขาหรือเขาจะรู้สึกพิเศษกับหนูกับกองมองตาน้องมองตาอยากรู้ใช่ไหมไพ่ใบแรกค่ะ ใบนี้นะคะ ใบที่โอ้ทำไมการเงินเกิดขึ้นนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะมีมุมมองในเรื่องของการเงินมีมุมมองในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตที่ดีเขามองว่าหนูเป็นน้องมองหนูเป็นเด็กนะคะและมองหนูว่าชีวิตหนูยังอีกไกลยังคงทำมาหากินยังคงอีกไกลเขาก็เลยยังไม่แล้วเขาคิดว่าหนูน่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้นะคะใบต่อไปค่ะ ปิดประตูถ้ำจริงๆปิดความรู้สึกจริงๆใบนี้เบรกแล้วค่ะติดไฟแดงแล้วค่ะนั่นหมายความว่าอย่าคิดเยอะอย่าไพ่บอกไพ่พยากรณ์ว่า น้องกลุ่มมองตาเนี่ยอย่าคิดเยอะกับคนคนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรเบรกความรู้สึกตัวเองซะเขามองว่าหนูยังมีอนาคตอีกไกลน้องมองตานะคะคนคนนั้นอะที่หนูอยากเป็นแฟนกับเขาเขามองว่าหนูยังมีอนาคตหรือว่าชีวิตหนูยังไปได้อีกไกลหรือว่าหนูยังเป็นเด็กเกินไปชีวิตยังคงนู่นนี่นั่น เขายังไม่อยากก้าวเข้าไปในชีวิตของน้องและก็ไม่ได้มองว่าน้องจะต้องก้าวเข้ามาเป็นคนพิเศษของเขาด้วยพูดตรงๆภาษาชาวบ้านเลยนะเอาแบบตรงๆใสๆไม่มีมลทินใดๆคือ คู่เนี้ยเป็นได้แค่พี่น้องเพื่อนร่วมงานเพื่อนกันไม่มีโอกาสพัฒนาเป็นความรักเป็นแฟนเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรเลยมีแต่เรานี่แหละยื่นไม้ยื่นมือพยายามให้เขารู้สึกพยายามให้เขาเห็นหรือว่าแอบส่งสายตาดูที่เราไม่รู้ตัวหรือมองเขาจนเขารู้สึกได้แต่เขาพยายามไม่แสดงออกจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรค่ะกลุ่มมองตาฟังเก็ตเข้าใจนะ ไปต่อค่ะ แหมก็เขาไม่ชอบอ่ะ จะใช้เสน่ห์น้ำมันพรายอีท่าไหนเขาก็ไม่เอาอ่ะก็เขาไม่ชอบอ่ะเขาชอบเขาอีกแบบนึงอ่ะ กลุ่มมองตา และ เขาเรียกว่ากลับไปอยู่ในโลกแห่งความจริงค่ะมากลุ่มน้องจับมือนะคะคนที่เลือกกองจับมือบอกว่าจะใช้ตัวแทนน้องๆนะคะที่เลือกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มจับมือนะคะมาเรามาดูกันว่ากลุ่มจับมือจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมในหัวข้อ pick a card pick a deck ที่ว่า เขาคนนั้นนะคะ ในใจของเขาอยากได้เราไปเป็นแฟนไหมเอ้ยอยากได้หรือเปล่านะคะกองจับมือขาเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยคลิปนี้เป็นคลิปที่เป็น general reading ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณก็ได้นะคะแต่เวลาที่คุณตั้งต้นตั้งจิตที่เป็นสมาธิในการเลือกกองไพ่หมอวาดจะทำหน้าที่ในการพยากรณ์บางครั้งส่วนใหญ่จะตรงนะคะอ่ะกองจับมือ หมอวาดขาเขาอยากได้หนูเป็นแฟนไหมอยากได้ปะจริงๆแล้ว คนคนนี้ที่น้องกำลังถามถึงอยู่หรือนึกจินตนาการในใจนะคะน้องกลุ่มจับมือเนาะเขาก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะเขายังต้องการ เขายังมีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายในการที่จะไปต่อในอนาคตในชีวิตของเขาและเขาค่อนข้างเป็นคนที่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขาดูพูดเล่นพูดเล่นทีเล่นทีจริงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่พูดตรงๆนะว่าเป็นผู้ใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็มีเหตุมีผลพอสมควรมากๆนะคะแต่ถามว่าเขาอยากจะโฟกัสในความรักความสัมพันธ์พิเศษกับน้องไหมเขายังไม่ได้คิดอะไรเขาค่อนข้างจะ เขาเหมือนว่าเขาผิดหวังจากความรักมานะแล้วเป็นการผิดหวังที่ทำให้เขาเสียศูนย์หรือว่ายังค้างคาในความรู้สึกเขาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากจะน้องอยากรู้ว่าเขาต้องการให้น้องเป็นแฟนไหมพี่วาดมองว่าณเวลาเนี้ยเขามองที่เป้าหมายของตัวเองในชีวิตมากกว่าแต่ถ้าน้องน่ะ ยังคงแบบว่าพยายามแสดงออกถึงมิตรภาพหรือว่าพยายามพูดภาษาชาวบ้านคืออ่อยบ้างหรือว่าส่งสายตาหรือหยอดกับเขาบ้างหรืออะไรแบบนี้นะคะในกลุ่มที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะเขาก็อาจจะสนใจแต่บอกได้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้เอาเราเป็นตัวหลักเขาไม่ได้เอาเราไว้เป็นที่หนึ่งในใจเพราะว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยมันมีเรื่องของแฮงแมนแล้วก็ ความรักที่ยังคงคาราคาซังหรือความรักที่มันเจ็บปวดและเขารู้สึกว่าถ้าเขามีความรักในที่ทำงานในที่สถานศึกษาแล้วถ้ามันเลิกกันมันจะเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆเลยแต่ถ้าน้องยังคงเที่ยวไร้เที่ยวขือตามตื้อหรือว่าหยอดหรือว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกหรือว่าถ้าสุภาพบุรุษดูคลิปนี้อยู่พยายามตื้อเขาก็มองว่าคุณน่ะเหมือนกับว่าเพื่อนคุยหรือว่าเป็นแนวเชิงแก้เหงาซะมากกว่านะคะตัวเขาไม่ได้โฟกัสที่อยากจะเอาเราเป็นแฟนเหมือนที่หนูกำลังต้องการอยากรู้เหมือนที่น้องๆกลุ่มจับมือต้องการอยากรู้ Temperance นะคะคงต้องใช้เวลามากๆเลยว่า เขาเนี่ยจะมีมุมมองที่จะเปลี่ยนไปได้หรือเปล่าแต่ถามว่าเขามองเราบวกหรือลบ เขามองน้องอ่ะเป็นคนที่บวกนะคะมองว่าเป็นคนที่นิสัยดีโอเคแหละพร้อมแหละเพียงแต่เขาเนี่ยยังไม่พร้อมในเรื่องของความรู้สึกแค่นั้นเองเขาก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะต้องการให้น้องมาเป็นแฟนในเวลานี้นะคะเฉพาะตอนนี้เป้าหมายเขามีแล้วเขายังไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยไหนถ้าเกิดว่า ความรักครั้งเก่ายังคงอยู่ในความทรงจำที่เขาเป็นคนไม่พูดอะไรอยู่แล้วนะคะและแม้ถ้ามีความรักครั้งใหม่กับน้องเขาก็คงเขารู้แหละว่าน้องคิดยังไงกับเขามันก็เป็นได้ว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหากันก็กลายเป็นแบบต้องมานั่งปรับจูนต้องมานั่งอะไรกันอีกอะไรแบบนี้ค่ะเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนาะแต่ทีนี้หมอว่าจะขอเปิดในสิ่งที่เขามองน้องเป็นตำแหน่งของราชินีพระจันทร์นิดนึงนะคะ เอ๊ะทำไมก็ถึงแอบมองคิดแบบนั้นนะคะ อ๋อเอาจริงๆนะคะถ้าน้องเนี่ยอยากจะเข้าทางเขาให้ได้น้องต้องเข้าทางเพื่อนเขาให้เพื่อนเขาอะ แหย่กระเซ้าเย้าแหย่หรือจับคู่หรือชงอะหรือพูดแบบประมาณว่าเอ้ยชงสิแซวสิอะไรแบบนี้มันจะทำให้ ความรู้สึกของเขาอะมันสั่นคลอนได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าน้องถามตอนนี้นะตอนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรแต่ในเวลาอันข้างหน้า ในที่เขาเรียกว่าอนาคตถ้าน้องอยากจะเป็นแฟนเขาจริงๆน้องต้องให้เพื่อนเขาเชียร์ให้เพื่อนเราจับคู่เหมือนจับคู่กันแล้วแหย่กันแล้วหยอดกันอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงแต่ต่อไปมันมีโอกาสที่พัฒนาได้นะมันมีโอกาสพัฒนาได้แต่ถ้าน้องไม่ได้ให้มีคนชักนำเลยไม่มีแม่ซื้อแม่ชักเลยเอาจริงๆโอกาสพัฒนาจะตีเป็นศูนย์เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นแต่การชงกันการแหย่การแซวแบบนี้มันจะทำให้เขารู้สึกใจอ่อนลงได้แล้วก็อยากจะพัฒนากับเราได้แต่มันจะแท้จริงแค่ไหนหมอว่ามีไพ่อีกหนึ่งกองค่ะกองนี้นะคะจะช่วยตอกย้ำว่า จะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าไพ่เป็นบวกซะ2ใบก็มีลุ้นอยู่นะคะอ่ะเรามาดูที่ไพ่ใบแรกโอ้โห แอบมองแอบเห็นแอบดูแอบชะเง้อแอบส่อง Facebook IG แอบ คือพยายามมองเขาทุกอย่างแหละคือน้องโคตรอยากให้เขาเลือกน้องเป็นแฟนเลยอะจริงๆแล้วน้องโคตรชอบเขาเลยนะเรามาดูใบที่2ค่ะว่าจะทำยังไงไพ่บอกอะไรไพ่บอกว่าอันนี้ก็คงจะต้อง อย่างที่บอกค่ะถ้ามีวันสำคัญมีความรู้สึกดีๆบางทีก็ต้องเขาเรียกพูดตรงๆอะนะคะเบ็ดตกปลากับเงินเนี่ยมันจะมีนัยยะว่าการอ่อยเหยื่อนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกน้องก็ต้อง อ่อยหน่อยหรือว่าส่งสายตาหน่อยกระเซ้าเย้าแหย่หน่อยหรือว่าแหย่คนคนนั้นเข้าไปหน่อยคือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่หนูชอบพี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณประหนึ่งว่า เขาจะมองว่าเรางี่เง่าก็ช่างเถอะตอนแรกๆอ่ะแต่ถ้าผลลัพธ์แล้วเราได้เขามาเป็นแฟนอ่ะมันก็โอเคถูกป่ะอาจจะต้องมีการหว่านล้อมหน่อยหรือไปไหนมาไหนคือซื้อของมาฝากเขาให้เขารู้สึกว่าเราพิเศษแน่ๆแหละแต่น้องต้องเข้มแข็งนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนใจแข็งมากเขาอาจจะแซวกลับหรือว่ามีเพื่อนแซวกลับแต่เขาก็จะนิ่งเขาจะนิ่งเพราะฉะนั้นน้องต้องคอยจับตาดูอ่อยหน่อยส่งสายตาหน่อยมีจริตจักร้ามีมารยาหญิงหน่อยหรือว่าไปเที่ยวไหนคุณสุภาพบุรุษอาจจะซื้อของมาให้เขาบ้างนะคะเป็นแบบ ของฝากหรือว่าอะไรที่เป็นพิเศษแสดงความห่วงใยแล้วเมื่อเหยื่อติดเบ็ดแล้วทีนี้แหละ คุณก็จะสมหวังอ่ะไพ่บอกแล้วนะคะใบที่3ค่ะแล้วยังไงแล้วยังไงใบที่3บอกโอ้โหรักคือการลงทุนค่ะ รักคือการลงทุนนั่นหมายความว่าถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ต้องเปย์หน่อยนะคะผู้หญิงคนนั้นอาจจะใจแข็งแต่ถ้าคุณเปย์หนักๆหน่อยก็มีสิทธิ์ติดใจเหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่คุณสุภาพบุรุษท่านั้นคุณน่ะเป็นฝ่ายที่จะต้องแบบ present ตัวเองหยอดคำหวานอซ้อฉอเราะมันไม่มีอะไรผิดถูกแล้วนะคะชายจีบหญิงหญิงจีบชายก่อนมันไม่มีอะไรผิดและคุณอาจจะแบบว่าพี่คะหนูไปนู้นไปนี่หนูซื้อมาฝากความอร่อยเปย์หน่อยค่ะจะชายหรือหญิงอันนี้อาจจะต้องเปย์หน่อยนะคะสุดท้ายก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะต้องอยู่บนความพอดีนะไม่ใช่ว่าเปย์จนตัวเองต้องมีปัญหานะคะไพ่ก็เตือนว่าระวังการที่เราจะเปย์เขาด้วยนะหรือว่าซื้อเท่าที่เรารู้สึกว่าความสมเหตุสมผลและสมความน่ารักนะคะอะไรก็สู้เพื่อนเชียร์เพื่อนแหย่เพื่อนกระเซ้าเย้าแหย่ไม่ได้แล้วเราก็สวมรอยทับเข้าไปในการแซวนั้นด้วยก็จะส่งผลได้มากขึ้นค่ะถือว่ากองจับมือเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50-50 มีลุ้นอยู่แต่คุณต้องออกแรงหน่อยแล้วก็หากองเชียร์นิดนึงค่ะก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะแต่ณตอนนี้เขาใจแข็งแข็งมากๆและยังไม่ได้โฟกัสว่าเราเอาเราเป็นแฟนต้องจีบเท่านั้นค่ะไปต่อค่ะที่กองส่งยิ้มนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างได้แนวทางกันแล้วเนาะกองส่งยิ้มขาใน pick a deck pick a card ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นอยากได้เราอยากมีเราเป็นแฟนเขาหรือเปล่าอยากได้เราเป็นแฟนไหมในใจเขาเนี่ยนะคะกองส่งยิ้มนะคะหมอว่าจะเรียกว่าทุกคนว่ากลุ่มส่งยิ้มนะคะน้องๆกลุ่มส่งยิ้มที่ดูคลิปนี้อยู่เปิดใจกว้างๆหมอว่าไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาเกิดเป็นบางส่วนหรือบางช่วงบางตอนและแนวทางการทำยังไงให้เขามาเป็นแฟนเราไพ่ก็จะขึ้นด้วยนะคะถ้าไพ่ขึ้นมาหมอว่าจะพยากรณ์ให้มากที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นเปิดใจกว้างๆค่ะกลุ่มก้อนกองส่องยิ้มไพ่3ดาบแบบนี้เขาอยากได้เราเป็นแฟนไหมล่ะ ถ้าอกหักรักคุดกันมานะหรือว่าเขาเพิ่งอกหักเพิ่งเลิกลากันเขาอยากจะได้เราค่ะทำไมถึงอยากได้ล่ะคะเพราะเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะพูดไปก็เจ็บใจเหมือนกันนะ เขาอะอยากได้เราเพราะว่าอยากจะเอาน้ำใหม่ไล่น้ำเก่าอยากได้ความทรงจำใหม่ไล่ความทรงจำเก่าอยากได้คนใหม่มาแทนที่คนเก่าอาจจะเพราะว่าเขาเจอความรักที่เจ็บปวดความรักที่ปวดร้าวนะคะจังหวะนี้นะคะถ้าเขา ตรงนั้นน่ะมันอาจจะมองไม่ยุติธรรมสำหรับเราแต่ถ้าเราเข้าไปเพื่อเยียวยาความรู้สึกของเขาได้เป็นความรู้สึกที่เราไปช่วยรักษาแผลใจของเขาก็ไม่แปลกที่เขาจะเปิดประตูใจที่จะรับคุณเข้ามาแต่อย่างที่บอกค่ะ5ดาบยังคงไว้เนื้อเชื่อใจอะไรไม่ได้ยังคงไม่มีอะไรแน่นอนมีแต่ความทุ่มเทที่คุณจะต้องค่อยๆหว่านพืชและหวังผลก็คือต้องทุ่มเทต้องเยียวยาจิตใจไปแต่สุดท้ายหมอว่าเชื่อว่าเขาจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดในเวลานี้ของเขาเป็นคนที่มีค่าเข้ามาดูแลหัวใจเขาในขณะที่เขาเจ็บปวด หมอว่าเชื่อว่าเขาน่าจะเจอสิ่งที่เรียกว่า ความรักที่ถูก เป็นรักสามเศร้าเป็นความรักที่ถูกหลอกแต่เขาจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยไม่รู้แต่มันจะรู้ได้ด้วยความรู้สึกของคุณเองว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ไปไหนกับแฟนเขาโสดแล้วเขาเกิดอะไรขึ้นนะคะไพ่เดทเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะนั่นหมายความว่า เขาจะค่อนข้างใจห่อเหี่ยวมากๆเลยถ้าคุณจะแทนที่คนเก่าเขาด้วยความเต็มใจของคุณนะหรืออะไรก็ตามแต่หรือเขารู้สึกว่าอยากได้คุณมาเพื่อเยียวยาหัวใจหรืออะไรก็ตามคุณต้องอดทนคุณต้องเข้มแข็งนะคะเพราะจิตใจของเขามันยังไม่ได้เต็มร้อยกับเราหรอกหนทางมันอีกยาวไกลเลยอะเพราะเขายังคงเจ็บช้ำน้ำใจอยู่นะคะหมอว่าเชื่อว่าเขาอยากได้คุณเป็นแฟนแต่มันดูเป็นดาบเต็มไปหมดเลยอะนี่ก็ดาบนะ อยากได้คุณเป็นแฟนในฐานะที่แทนที่คนเก่านะคะนี่ค่ะไพ่ The Lover และคุณต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกของเขาใช้เวลาเยียวยาในเรื่องของ อาการที่เขาเจ็บปวดมันยังค้างคาคาราคาซังอยู่เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นที่ปรึกษาปลอบประโลมหัวใจแต่มันก็ไม่ได้ 100% ว่าเขาจะชอบคุณแต่ไพ่เนี่ยสรุปออกมาเหมือนว่าสุดท้ายเมื่อเขาผ่านความเจ็บปวดไปได้เนี่ยเขาก็จะมาเลือกคุณนะเพราะเขาไม่คิดจะหวนกลับไปแล้วนะเพราะว่ามันเดทมันจบละหนทางเนี่ย มันยากที่จะเดินทางกลับไปเดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ลำบากเขาจึงจะอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองแล้วก็ ยอมเจ็บเพื่อยอมเจ็บกับตัวเองอะนะคะในเวลานี้แหละค่ะมันเหมือนกับว่าเหมือนเขามีใจให้เราเหมือนเขาดูไม่ใส่ใจเราแล้วก็เหมือนเขาอะไม่มีปฏิกิริยาตอบรับในความรู้สึกด้านบวกหรือว่าความใส่ใจของเราสักเท่าไหร่แต่คุณต้องอดทนและพยายามนะคะเมื่อผ่านไปณจุดหนึ่งแล้วอะหมอว่าเชื่อว่าเขาจะมองเห็นความดีของคุณเขาจะมองเห็นความเป็นนางฟ้าหรือว่าความ มองเห็นว่าตัวคุณยังคงยังอยู่ทีนี้ถ้าคุณถามว่าเขาจะกลับไปคนเก่าไหมเขาเจ็บปางตายขนาดนี้ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยหมอว่าคิดว่าเขาไม่กลับแล้วล่ะนะคะเขาไม่กลับแล้วก็ไม่ถอยหลังด้วยและมีแต่เดินหน้าแต่กว่าที่เขาจะตั้งหลักได้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณถามหมอวาดว่าเขาอะอยากได้คุณ มาเป็นแฟนไหมอยากได้แต่ในเวลานี้เขาเจ็บอยู่ คุณทำหน้าที่แค่เยียวยาและต้องอดทนเพราะเขายังไม่ได้มีใจ 100% แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เขาเห็นถึงความดีของคุณ เขาจะเลือกคุณ ซึ่งคุณก็ต้องแลกด้วยความอดทนกับคนที่มันกำลังเจ็บปวดจากความรักอ่ะ ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยหมอว่าเหมือนเขาไม่ได้เจ็บปวดความรักนะ มันเป็นความทรงจำอันเก่านานไปแล้ว แล้วคุณไปรู้ตรงไหนของใจเขาคะ คุณเข้าไปถึงจุดใต้สำนึกจิตที่ใต้สำนึกของเขาว่าเหมือนเราอะก็ยังมีความทรงจำเพียงแต่เราจะเจ็บปวดหรือไม่เจ็บปวด แต่เราจะแสดงออกมาให้ใครเห็นหรือเปล่า แต่เวลาเรากลับบ้านอยู่ในห้องส่วนตัวของเราเรายังคง น้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่มีใครเข้าใจจิตใจของใครได้แทบจะ 100% หรอก แต่ถ้าคุณจะรักผู้ชายที่ใจดิบใจแข็งแบบนี้ หรือว่า มีแผลในใจแบบนี้แล้วเข็ดขยาดในเรื่องของความรัก คืออย่างสมมติว่าเขาผ่านช่วงนั้นมาแล้ว แล้วเขาเข็ดขยาดในเรื่องของความรัก เขาปิดประตูตายในเรื่องของความรัก เขาก็รอคนที่ใช่เป็นอัศวินม้าขาวเป็นนางฟ้าใส่ชุดสีขาวมาเหมือนกัน ทีนี้แหละคุณจะสามารถฝ่ากำแพงความรู้สึกที่มันปิดกั้นคุณได้หรือเปล่า คุณจะต้องทำดีเข้าสู้อ่ะ เอาใจเข้าสู้อ่ะ มันถึงจะสำเร็จอ่ะ ไอ้คนกองที่ได้กองสองยิ้มอ่ะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นนะ หมอวาดว่าเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งดีกว่า ชุดนี้อุ้ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของว่าไพ่เขาจะแนะนำอะไรเรา เขาจะบอกเราไปในทิศทางไหนว่าเขายังอยากได้เราเป็นแฟนป่ะ อันนี้ต้องอดทนนะ ถ้าคุณอดทนเขาก็มองคุณ โอ้โห ความรักแก่เฒ่า มันคือความใส่ใจ มันคือความเอาใจ มันคือความอดทน มันต้องใช้เวลา ไพ่บอก แล้วเขาก็จะเอาคุณเป็นแฟนนี่แหละนะคะ โอ้โห คุณดูไพ่ใบนี้ เจ็บปางตายเหมือนอย่างที่หมอวาดบอกจริงๆ เขาอาจจะเยียวยา เขาอาจจะเข็ดขยาดในเรื่องของความรักอะนะคะ คุณต้องใช้เวลาในเรื่องของการเยียวยาจิตใจของเขาจริงๆนะ เนี่ยมันต้องประคับประคอง มันต้องฝ่า คุณจะต้องเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นพี่ เหมือนเป็นแม่ เหมือนเป็นน้อง คือเหมือนเป็นได้ทุกอย่าง คุณต้องอดทนขั้นสูงอะ เพื่ออะไรอะ เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเราอะแม่งโคตรดีจริงๆอะ คุณ คือถ้าเขาเจ็บช้ำน้ำใจมาใหม่ นั่นแหละคุณก็ยังยากอยู่เพราะแผลสด แต่ถ้าเขาจบแผลนี้ไปแล้ว มันเป็นความทรงจำ แต่มันเขาปิดประตูในเรื่องของความรักไปแล้วอะคุณน่ะจะต้องทำยังไงให้เขาเปิดประตูใจอีกครั้งหนึ่ง คุณจะต้องอดทน แล้วหมอวาดมองว่า ถ้าอดทนแล้วทำยังไงล่ะ มันใช้เวลานะเนี่ย คือต้องเป็นได้ทุกอย่าง เป็นพี่เป็นน้อง ไปไหนมาไหน ไม่ต้องพยายามแบบเหมือนกับว่าลุยๆได้เหมือนกัน ไพ่บอกว่าอะไร คุณก็ใช้ความรู้สึกที่ดีนี่แหละ ความสุขที่คุณรู้สึกพิเศษกับเขานี่แหละ ให้เขาไปนะคะ ไพ่บอกแบบนั้น แล้วก็ทำหมั่นทำไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ทำเท่าที่คุณไหวนะคะ เมื่อคุณหายไปเขาจะรู้สึกคิดถึงและถามหาและติดตามเพราะว่าคุณทำไว้ให้เขาดีมากๆเนี่ยแต่เมื่อเขาเหมือนคุณอ่ะเหมือนไม่ไหวแล้วอ่ะอดทนจนถึงที่สุดคุณพยายามหนีแล้วอ่ะเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณทันทีเลยไพ่บอกแบบนั้นนะทันทีเลยเพราะฉะนั้นกองส่งยิ้มอ่ะมีลุ้นนะแต่ว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยนะมันต้องเข้าไปเยียวยาจิตใจตรงนั้นค่อนข้างสูงนะคะแต่ถ้าคุณทำไปจนถึงคุณแทบท้อหมอว่าบอกแล้วคุณจนท้อจนจะหนีแล้วอ่ะเขาจะกลับมาเหนี่ยวรั้งคุณเพราะว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาพอคุณจะหายไปเขาถึงรู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่สำคัญที่สุดซึ่งอย่างที่บอกแก่เฒ่าต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาแต่มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์แต่ใช้เวลาค่อนข้างสูงและก็ใช้ความดีเข้าแลกใช้ความใส่ใจเข้าสู้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสังเกตว่ายังไม่ได้พิเศษ อะไรกับเราแต่เขาเรียกว่าความดีชนะทุกอย่างความใกล้ชิดความดูแลเอาใจใส่ชนะทุกอย่างค่ะอ่ะฝากไว้สำหรับ Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นอยากมีเราได้อยากใจเขาอะอยากมีเราเป็นแฟนไหมนะคะก็คงต้องใช้ความอดทนนะคะอ่ะฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ